ดวงคนเกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ได้ไพ่ดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อัศวินเหรียญนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ สุริยะเทพ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับ แล้วก็ไพ่ The Fool The Wheel Card พระศิวะนะครับ ไพ่สองถ้วย ไพ่พระแม่ลักษมี เห็นหน้าไพ่แล้วคลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีแต่เทพที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดือนนี้มีไพ่ดีขึ้นหลายใบ มีไพ่ The Sun ขึ้นด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นดวงแห่งความโชคดีมีโชคเข้าข้าง โดยเฉพาะในตำแหน่งเรื่องของ ความรักครับ เดือนนี้คนวันจันทร์นะครับ จะมีโชคในเรื่องของความรัก คนโสดนะครับ คนโสดนะ ก็มีโอกาสนะครับ มีความรัก มีตัวช่วย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้หัวจิตหัวใจของคุณเนี่ยกระชุ่มกระชวยขึ้น หรือว่ามีคนถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาว เรามีโอกาสได้ดีในเรื่องของความรักเลยทีเดียวเชียวนะครับ คนอยู่กันแบบแฟนนะครับ มีครอบครัวก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆให้ชื่นใจร่วมกันนะครับ หรือว่าคู่ไหนนะครับที่คาดหวังเรื่องบุตรหลาน เรื่องบริวาร เรื่องลูกนะ ไพ่ลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะสำเร็จสมหวังในเรื่องที่อยากจะขยับขยายครอบครัวด้วยก็ได้นะครับ รวมไปถึง การมีทรัพย์สินอะไรร่วมกัน การซื้ออะไรร่วมกัน การกู้ร่วมกัน ก็จะประสบความสำเร็จขึ้นได้นะครับ มองแล้วว่าเดือนนี้คนวันจันทร์เนี่ยหลายคนนะน่าจะมีอะไรกู้ร่วมหรือว่ายื่นกู้อะไรร่วมกับแฟนก็จะสำเร็จสมหวังนะครับ มีคนช่วยให้สำเร็จนะครับ ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ยินดีช่วยทั้งนั้นนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นพระพุทธเจ้านะครับ หรือว่าหน้าการนะครับ เห็นนะครับ ถ้าเราดูนี่จะเห็นนี่นี่แบบตรงนี้นี่พระพุทธเจ้านี่เป็นหน้าการนะครับ หรือผมจะมองตีความเองว่าไพ่ใบนี้เปรียบเสมือน ท้าวเวสสุวรรณ ก็ได้นะครับ ก็จะมีการเริ่มต้นดีๆ หรือว่าลงทุนดีๆ ทำอะไรกับแฟน ทำอะไรเรื่องงานนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆ มีสิ่งที่เป็นความสำเร็จ เป็นความสดชื่นตามมา ดวงชะตามีสิ่งคุ้มครองแบบนี้นะครับ สิ่งที่ร้ายก็จะกลายเป็นเบา คนที่มีศัตรูนะครับ จากคำพูดจากอะไรของคนที่เกิดวันจันทร์ ต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยพื้นฐานเป็นคนปากแซบนะ บางทีเป็นคนที่พูดอะไรแบบไม่ได้คิดอะนะครับ คือไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายอะ เพียงแต่ว่าพูดตรงๆ โตมาแบบนี้ พูดแบบนี้นะครับ มีไพ่แบบนี้ ศัตรูที่เคยเกิดจากคำพูดของเราอ่ะ จากร้ายก็จะเปลี่ยนกลายเป็นดีนะครับ หรือว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ เดี๋ยวนี้คนวันจันทร์นะครับ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าใจถึงใจใหญ่กล้ากินกล้าใช้กล้าลงทุนนะครับ เงินเข้ามือไว แต่ก็เก็บได้เก็บอยู่ด้วยนะครับ ไพ่สองถ้วยนะครับ ดูการเงินด้วยเลยไพ่สองถ้วยนะครับ จะได้คนนำเงินนำช่องทางทำมากินหรือว่าได้เงินมาด้วยเสน่หาด้วยก็ได้นะครับ มีโอกาสลืมตาอ้าปากนะครับนะ และก็เป็นเดือนที่ต้องบอกว่าลางสังหรณ์แม่นยำโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือว่าตัวลงตัวเลขนะครับ ซื้อไปเลยตามสัญชาตญาณหรือว่า ตามลางสังหรณ์ตามเซนส์ของคุณตามฝันของคุณนะครับ ตีความอะไรก็แม่นยำนะครับ ก็ถือว่ามีข่าวดีเยอะพอสมควรเลย นะ เว้นวรรคนิดหนึ่งมาสิ่งที่จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ นะครับ นะคือเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นไพ่เลขศูนย์ นะครับใบนี้ นะเป็นไพ่เลขศูนย์เห็นไหมเห็นหน้าไพ่ตรงนี้คือเลขศูนย์พระศิวะนะครับกำลังอวตารนะครับไปปราบพวกพราหมณ์ที่มันไม่ดีร้ายอะไรต่างๆ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการงานเนี่ย ในด้านดีก่อนคือในหมวดอาชีพของ entertain ความบันเทิงจะส่งผลดีแต่งานธุรการงานราชการเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าต้องปรับเปลี่ยนกันเยอะเลยทีเดียวมีการแก้ไขเหตุการณ์ ด่วนๆเกิดขึ้นนะครับบางคนอาจมีข่าวหรือว่าได้รับข่าวมีกระแสที่ต้องปรับหรือแก้แผนงานครับงานเก่าๆงานเดิมๆต้องเอามาอัปเดตใหม่ต้องมาทำให้มันทันสมัยขึ้นมาหรือว่านะครับหรือว่ามีโอกาสที่ต้องซื้อมือถือใหม่ต้องได้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรใหม่ๆเข้ามาในการทำงานนะต้องปรับเรื่องเครื่องมืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคนมีลูกน้องบริวารเนี่ย ยังต้องยังต้องลงไปดูแลลูกน้องอย่างใกล้ชิดยังต้องลงไปจัดการไปก้าวก่ายกับลูกน้องหน่อยซึ่งถ้าไม่ระวังให้ดีนะครับหรือว่าระวังไม่ดีเนี่ยลูกน้องเนี่ยอาจจะทำให้เราเดือดร้อนก็ได้นะครับเรื่องต้องระวังคือเรื่องของการทำงานการโดน คนที่อยู่ในในในโซนก่อสร้างในหมวดอาชีพที่มันต้อง safety อ่ะต้องใช้ความ safety เยอะๆต้องระวังด้วยแล้วก็อาชีพ Delivery ทั้งหลายนะเดือนนี้การเข้าบ้านการไปส่งของอะไรเงี้ยต้องระวังเรื่องของการโดนสัตว์มีเขี้ยวมีงากัดต่อยอะไรในเดือนนี้ด้วยนะครับหรือว่าโดนของมีคมนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยต้องระวังนะครับนะลูกเข้าบ้านลูกค้าระวังหมาระวังแมวเขาให้ดีในเดือนนี้ นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ใช่ไพ่ร้ายแค่เรามีสตินะครับ รับมือกับภาวะที่ไม่แน่นอนของงานดีๆก็จะผ่านไปได้อย่างดีนะครับการปรับเปลี่ยนจะทำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับและไพ่ใบอื่นๆก็เสริมดวงชะตาของคนอยู่นะครับนะไพ่ใบอื่นยังเสริมดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แค่คุณปรับแก้ไขดีๆเนี่ยโอ้ผ่านฉลุยครับเผลอๆอาจจะเกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ นะครับหรือว่าช่องทางในการทำเงินใหม่ๆด้วยตัวคุณเองด้วยก็ได้ นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้นี่คือไพ่ที่คนไทยรู้จักและนับถือนะครับเป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่คนไทยรู้จักและนับถือและนับถือมากคือ พระแม่ลักษมีนะครับประทานพรในเรื่องดีๆทั้งเรื่องความรักและความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้ามองเป็นการกิริยา action การกระทำเนี่ยเราจะต้องทำแบบยิ่งให้ครับยิ่งให้เราจะยิ่งได้ นะครับเรานะครับในเดือนนี้สามารถทำทานด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นการแจกข้าวกล่องให้กับคนไร้บ้านอะไรอย่างนี้ นะครับเพราะพระแม่ลักษมีเนี่ยมีความเชื่อกันอยู่แล้วว่าเป็นผู้ประทานทรัพย์เราให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวความมั่งคั่งเพชรนินจินดาอะไรเนี้ยมันจะรีเทิร์นกลับมาหาเราเองนะครับ นะคนที่อยากจะมูเตลูนะครับก็ลองขอพรกับพระแม่ลักษมีดูครับจะได้ส่งเสริมดวงชะตาได้อย่างดีจะได้ดึงดูดนะครับในเรื่องของโชคลาภเข้ามาหาคนที่เกิดวันจันทร์ให้มากขึ้นไปอีกนะครับคน แนะนำอย่างนี้ด้วยไพ่สองถ้วยนะนี่เห็นไหมครับเป็นรูปที่มีผู้หญิงน้ำล้างเท้าบวกกับพระแม่ลักษมี คนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่หรือว่ามีผู้ปกครองอยู่เนี่ยอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าอยากจะเพิ่มดวงชะตาให้ตัวเองเฮงปังขึ้นมาเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จเนี่ยอยากจะให้พาคนเหล่านี้คนที่เคยมีบุญคุณกับเราเนี่ยไปกินไปเที่ยวไปใช้ไปจ่ายใช้จ่ายเพื่อท่าน นะครับนะโดยเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงท่านจะได้เฮงได้ปังขึ้นอีกนะคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเอาละครับก่อนจะลาจากกันไปผมขอค่าครูคนเกิดวันจันทร์หน่อยขอค่าครูโดยการช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวทักข้อความมานะครับหาช่องทางทักเอานะครับหาไม่เจอก็ถือว่าเราไม่มีดวงจะดูด้วยกันนะครับอ่ะก่อนจะลาจากกันไปบอกไว้อย่างนี้ว่าอันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นกำลังใจฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ เดือนนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ เขาบอกกันว่าใครอยากจะเป็นเศรษฐีให้แขวนพระเจ้าสัวครับสำหรับสายมูที่อยากจะทำบุญนะครับหมอมิ้นขอเป็นสะพานบุญนะครับแนะนำเหรียญพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรรุ่นเจ้าสัวครับเงินที่ไปบูชาเนี่ย เขาจะนำเอาไปปรับปรุงห้องผ่าตัดที่ตึกสยามินโรงพยาบาลศิริราชใครอยากจะทำบุญนะลองหาช่องทางติดต่อตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับโรงพยาบาลศิริราชครับไม่ได้ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าได้เงินได้ทองอะไรกับเขานะมาแนะนำสายมูที่อยากจะทำบุญนะครับไปเลยครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับข้อดีมากๆข้อที่สำคัญมากๆสำหรับ ที่ผมทราบมา คือชนวนมวลสารในการสร้างเหรียญรุ่นเจ้าสัวรุ่นนี้เจ้าสัวศิริราชเนี่ย แน่นมากๆครับจัดเต็มไม่มีกักแล้วก็มีของเกจิที่ดังมากๆในช่วงนี้ด้วยคือหลวงปู่ศิลานะครับแล้ว เหรียญนี้เนี่ยหรือว่าพระชุดนี้เนี่ยผ่านการนั่งปลกอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อเรื่องพุทธคุณเรื่องความเข้มขลังเนี่ยเหรียญนี้แน่นๆขลังๆเต็มๆแน่นอนนะครับแล้วเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาพระอาจารย์ที่ผมนับถือและห้อยพญาครุฑท่านอยู่นะครับหลวงพ่อวราหรือท่านเจ้าคุณวราเนี่ยแห่งวัดโพทองเนี่ยซึ่งผมนับถือมากๆเนี่ย มานั่งปลกมานั่งปลุกเสกอธิษฐานด้วยครับ พุทธคุณโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเข้มขลังจริงๆนะครับใครที่อยากจะทำบุญนะเอาเงินเข้าศิริราชเลยครับทำบุญนะครับช่วยผู้ป่วย คือทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเราได้ช่วยชีวิตคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะได้ช่วยชีวิตคนทุกนาทีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วได้สิ่งดีๆแบบนี้ตอบแทนที่โรงพยาบาลเขาจัดสร้างเนี่ยทำบุญนะครับแนะนำเลยทำบุญนะครับ
คุณผู้ชมที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานั้นมีคุณค่าเป็นประโยชน์กับคุณช่วยกด subscribe กดติดตามหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กดคอมเมนต์แนะนำอะไรก็ได้ครับทุกคำแนะนำผมจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับและใครที่อยากจะสนับสนุนผมสามารถเปย์ให้ผมได้ตามช่องทางของระบบเลยครับหรือส่งให้ผมได้ตรงๆตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้เพื่อให้ผมมีกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการฝึกฝนวิชาความรู้ให้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับให้ค่าครูกันได้ตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่เลยนะครับใครเปย์มาขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆคนดีๆดวงดีๆนะครับผมขอบคุณครับ